การกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ นำ อุปกรณ์ทุกอย่างเข้าไปเรือกับรถอาหารเคลื่อนที่รถยนต์นะครับทราบว่าได้นำไปทำแถวบริเวณทะเลเพื่ออะไรก่อนเรื่องทะเลนะครับเอาว่าที่รถ อาหารยังไม่ไปถึงเนี่ยผมขออนุญาตไปเยี่ยมพี่น้องชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยนะส่วนกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีหลายสิ่งครับมีหลายหน่วยงานที่สามารถที่จะดูแลพี่น้อง ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งว่าให้หน่วยงานทุกหน่วยงานลงพื้นที่ที่พี่น้องจะประสบอุทกภัยเดือดร้อน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ลงครับลงสงขลา แล้วลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มาลงแล้วพรุ่งนี้ก็ไปตามตังไม่เท่าไหร่ ตังก็ยังไม่พ้นอาจจะมีน้ำมาได้แต่ว่าตังก็จะมีปัญหาเรื่องของเอดูซึ่งท่านเห็นนะครับว่าตายเยอะมาก เราก็จะเข้าไปช่วยดูแลรักษา สมบัติของเราพยูนสมบัติชาติเราจะช่วยรักษามันไว้เพราะพยูนจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างที่เราช่วยรักษาปลายน้ำให้คนจังหวัดพัทลุงครับเช่นเดียวกันครับนะ และวันนี้มาด้วยความรู้สึกห่วงใยและด้วยการแสดงความรู้สึก ที่น้องสาวชมครับ ผมมาในฐานะสามคนครับหนึ่งในฐานะที่เป็นตัวแทนรัฐบาลนะครับสองผมมาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีหน้าที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนและส่วนหนึ่งที่ผมบอกกันก็แยกกันให้แยกออกนะเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าคนที่ตัดแล้วก็อยากจะกลับเรียนเรื่องว่าถ้าจะมีปัญหาตรงไหนที่ต้องให้รัฐบาลหรือหน่วยงานกระทรวงทรัพย์แก้ไข ผมน้อมรับด้วยความยินดีนะท่านทุกคนนั้นประกาศที่ร้านครับท่านนายกนะครับหรือท่านผู้หลักที่นั่นเลยท่านประสานเลยครับนะอะไรที่กระทรวงความสามารถดำเนินการได้เราบอกนะครับท่านประสานเราต่อท่านก็ได้เราสอนท่านเป็นงานที่ท่านประสานพ่อสสได้ครับ ให้ทุกคนครับผมรับได้หมดเลยนะขอให้ว่ามันเป็นความเดือดร้อนของท่านและหยุดดำเนินการให้ ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องที่ไม่ได้มาตรงนี้ทุกท่านครับว่าพวกเราทุกคนห่วงใยจริงๆนะครับและก็อยากสื่อบอกสื่อนี้ถึงพวกท่านครับ ก็มีสิ่งของเล็กน้อยนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของสื่อนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเราคนผ่านจุดนี้ไปแล้วก็เราเจอกับสิ่งต่างๆด้วยความเข้มแข็งนะครับผมขอบคุณมากครับ